พูดถึงเรื่องความกลัวนะคะ ความกลัวเราจะกำจัดมันไปได้ยังไงนะคะ เป็นเรื่องที่ยากนะคะ เพราะทุกคนจะมีสิ่งที่ตัวเองกลัวนะคะ แล้วจะทำยังไงนะคะ บางคนกลัวความมืดนะคะ บางคนกลัว กลัวที่จะพูดคุยกับผู้คนนะคะ วันนี้ป้อมจะมาเล่าให้ฟังว่า สิ่งที่เรากลัวนะคะ เราจะจัดการกับมันยังไงนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ หนึ่งก็เราต้องทำในสิ่งที่เรากลัวนะคะ เรากลัวสิ่งไหนเราทำสิ่งนั้นนะคะ อย่างป้อมจะเป็นคนที่กลัวที่จะพูดกับกล้องนะคะ กลัวที่จะออกมาให้ผู้คนเห็นเราแบบนี้นะคะ ป้อมก็ทำนะคะ ทำเลย ทำทั้งนั้นที่กลัวนะคะ แล้วพอเราทำไปเรื่อยๆ เราก็หายกลัวนะคะ สิ่งที่เรากลัวก็คือกลัว ถ้าอัดคลิปลงไปแล้ว ใครจะดูเรานะคะ ใครจะดูเราอาจจะไม่มีคนดูเรา หรือกลัวเผื่อเราดังแล้วเราจะทำยังไงนั่นนะคะ ก็สุดท้ายเราก็เลยลองทำนะคะ ทำทั้งๆที่กลัวนะคะ แล้วพอเราทำเสร็จ เราก็ปล่อยวาง ผลจะเป็นยังไงก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ถือว่าเราได้ทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้หลายๆคนได้ลองทำดูนะคะ เพราะว่ามีคนถามว่ามานั่งพูดอย่างเงี้ย พูดแล้วได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ป้อมก็ตอนแรกก็ทำแค่แก้เหงานะคะ ทำในหลายๆช่องทางนะคะ แต่ตอนนี้ทำไปทำมาก็สามารถทำเงินให้เราได้นะคะ ถึงจะไม่ได้มากมายนะคะ แล้วก็เป็นการที่เราได้เหมือนกับพออายุมากขึ้นเราก็หาอะไรทำ เพราะเป็นแม่บ้านนะคะ ความรู้ก็น้อยนะคะ ไม่ก็ต้องมาเรียนรู้ใหม่หมดเลย เรียนรู้การตัดต่อ เรียนรู้การโพสต์คลิปนู่นนี่นั่นทุกอย่างนะคะ ก็ฝึกใหม่ทำใหม่ เรียนใหม่นะคะ ก็สิ่งที่เรากลัวเราก็ทำมันนะคะ เพราะฉะนั้นเรากลัวอะไรเราทำสิ่งนั้นนะคะ กลัวเขาไม่รักก็ลองไปบอกรักเขานะคะ กลัวเขาไม่ซื้อก็ไปบอกเขาว่าอันนี้ดีมันเหมาะกับเขา ถ้าเขาใช้แล้วมันจะดีกับตัวเขานะคะ เรามีหน้าที่บอกนะคะ แล้วก็จบฝากไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เลิกกลัวค่ะ